สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่ง 27 ปีนะครับ คู่แข่งทีวี คู่แข่งเรดิโอ และเว็บไซต์ www.kkm.fm นะครับ วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกกันสำหรับงาน Bangkok International Motor Show นะครับ ครั้งที่ 42 นะครับ ซึ่งก็จัดกันเต็มฮอลล์เหมือนเดิมนะครับ ที่ Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ งานก็จะเริ่มกันนะครับ วันที่ 24 มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็เข้ามาชมกันได้เหมือนเดิมนะครับ และในปีนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าที่เด่นๆเลยทีเดียว นะฮะนอกเหนือจากค่ายรถบางค่ายนะครับ ได้เปิดตัวรถใหม่กันในงานด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง MG Extender อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Volvo ก็มีนะครับสำหรับรถ EV นะครับ ซึ่งเทรนด์ที่กำลังจะบอกคุณผู้ชมนี่ก็คือว่าณปีนี้นะครับ เริ่มต้น 2021 นะครับ หรือว่า 2564 ในบ้านเราตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับ ก็คงจะมีในเรื่องราวของรถยนต์ใน segment ของรถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นะครับ ประเภท PHEV นะครับ ประเภท Hybrid นะฮะ ซึ่งทุกค่ายครับ โดยเฉพาะกับ ค่ายญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ค่ายยุโรปนะฮะที่เป็น Luxury Car นะครับ ก็พยายามที่จะเพิ่มรุ่นพวกนี้เข้ามาเสริมนะครับในตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะฮะ แล้วก็แน่นอนครับมาชมงาน Bangkok International Motor Show ปีนี้นี่ครับ Social Distancing นะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างกันนะฮะ เพื่อความปลอดภัยในเรื่องราวของสุขภาพนะครับ หน้ากาก อนามัยห้ามลืมทีเดียวอ่ะในเมื่อพร้อมแล้วเราไปชมงานด้วยกันพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show นะครับครั้งที่ 42 นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ แล้วก็งานครับจะจัดกันวันที่ 24 มีนาคมนะฮะถึง 4 เมษายนนี้นะครับ และแน่นอนครับคู่แข่งมอเตอริ่งของเรานะครับ คู่แข่งทีวี คู่แข่งเรดิโอนะฮะแล้วก็เว็บไซต์ www.kkm.fm ครับตอนนี้เราอยู่กับวิทยากรของเราครับ คุณองค์อาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะนะครับสวัสดีครับคุณอาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผู้ฟังครับ
ต้องยืนห่างกันนิดนึงนะเพราะว่าก่อนเรามาเข้ามานี่ก็เขาก็มีนะ
ครับ ปกติเราใส่หน้ากากครับ
ปกติ ใช่
นะแต่ตอนนี้เรากลัวเสียงจะไม่ชัดเจน
ตัวเสียงจะไม่เข้ากันนะฮะแต่ว่างานก่อนเข้าชมอะไรต่างๆก็ต้องปฏิบัติกันเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับฮะ
นะฮะ รักษาระยะห่างนะครับ
อ่า
แต่ละบูธแต่อะไรก็โอเคครับ มีพื้นที่นะฮะสำหรับการดูรถในปีนี้พอสมควรทีเดียวนะครับบรรยากาศปีนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับค่ายรถที่มากัน
ก็คึกคักฮะ
ครับ คึกคักนะฮะ
คึกคักขึ้นคึกคักกว่าปีที่แล้วนิดนึง
ครับ
นะฮะครับ โดยบางยี่ห้อนี่ อย่างออดี้เนี่ย นะฮะ
ตอนนี้
มาเยอะ
มาเยอะเลยทีเดียว
นะมาเยอะนะครับฮะ
เพราะว่าช่วงก่อนเปิด Motor Show เนี่ยโอ้โหเปิดทยอยเปิดอาทิตย์ละรุ่นเลย
ใช่ครับฮะฮะ
นะของ Audi นะที่มาเปิดสำหรับ
ออดี้มาเยอะครับ
Audi ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ทาง นะครับ GWM
ครับ
นะฮะ
ครับ
Great Wall Motor
Great Wall
ครับ
ครับผม
มาเต็มฮะมาเขา เอารถมาโชว์นะทั้ง ธรรมดาทั้งไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ รถกระบะที่พูดถึงนะครับ ไฟฟ้าครับ
มาด้วย ไฟฟ้าด้วยนะ
ไฟฟ้าครับ EV 100%
EV 100% นะครับโอ้โหครับซึ่งก็ถือว่าเป็น
เป็นกระบะ EV 100% ครับ โพเออร์ใช่ไหม
หลักของ
รู้สึกชื่อครับโพเออร์
ครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น
ครับ
Spy Shot หรือเปล่าคุณอาไปดูตรงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ครับไม่ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับที่ส่งมา
สปายช็อตนั่นยี่ห้อตัว F ครับ
ตัว F
ฮะออก
อ๋อ
<laughs> เป็น minor change อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้ง
ครับ
โอ้โหครับนี่เตรียมกันตั้งแต่ปีนี้เลยนะ
เขาเรีย กอะไรเซเว่น
อันนี้ นะครับที่ส่งเข้ามานะฮะสำหรับสมาชิกที่ส่งว่าไปเจอ Spy Shot เข้ามาสำหรับปิกอัพที่จะออกใหม่แต่ปีนี้งานนี้ไม่มีนะฮะยี่ห้อตัว F นะครับครับแล้วอย่างอีซูครับด้านหลังเราเนี่ยฮะก็รู้สึกว่าจะมีตัวแตกมานะฮะ
ครับ ครับฮะสองตัวฮะก็เป็นตัวสูงตัวหนึ่งตัวเตี้ยตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวสูงนี่นักเลงรถกระบะเคย
สองตัวด้วยกัน
นำมาลงเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เท่านี้
อ๋อ
นี่มีอะไรอุปกรณ์อะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ
เต็
เต็มฮะโดยเฉพาะ
มขึ้น
บิมโบหลัง
อ๋อจ้ะ
เบรกหลังเบลเลอร์เลย
โอ้
นะ <laughs> ครับ
โหละ
แล้วก็ตัวเตี้ยก็อยู่ในกลุ่ม นะฮะกลุ่มที่ โชว์ เมื่อคราวที่แล้วนะฮะมาจากแหล่งเดียวกันนะฮะแต่คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะครับนะฮะ
แล้วก็ตรงข้ามอีซูก็จะเป็นมิตซูบิชิ <coughs> ปีนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มีอะไร
ครับ เขาตัวเตี้ยหน้าสวยนะครับเอาขึ้นไปโชว์ข้างบน stand นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็แต่งเรื่องล้อเรื่องยางแล้วก็สติกเกอร์เล็กน้อยนะครับ
ของมิตซูนะฮะ
ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อว่า เป็น ของ ถ้าเผื่อว่าเป็นของ Mazda
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
จะเป็นรุ่นที่ใช้ เราเรียก option accessory
Accessory แต่ง
เป็น
ครับครับ
accessory โรงงานนะฮะแล้วก็ขึ้นไปโชว์อยู่บน stand นะครับนะฮะ
ครับผมนะฮะ
ทาง Ford นะฮะก็แน่นอนนะฮะว่าจะเป็น ตัว FX4
FX4
นะฮะ
นะครับเปิดสดๆร้อนๆกันไป
ครับ
นะ
ก็ อุปกรณ์ที่ให้นะฮะล้อ คิ้ว บันได
อืม
นะฮะ roll bar
อืม
ก็ตามรุ่น
อืม
สิ่งที่แปลกปลอมมาก็
อืม
เป็น snorkel
อ่า
snorkel ที่ปกติแล้วตัวนี้จะเป็น
ตัวเลย
option นะฮะจะเป็น
อืม
accessory โรงงาน
อืม
ซึ่ง ในกลุ่มของที่เล่น Ranger รู้จัก option ตัวนี้ดีอยู่แล้วก็เอามาแปะเข้าไป
ครับ
นะฮะครับ ของ MG
อืม
นะครับ ซึ่ง เป็นหน้ามาใหม่
ครับ Extender
Extender หน้าใหม่นะครับ
ครับครับ
ก็จะมีตัวแต่งพิเศษ
อือฮึ
นะครับ สีแดงนะฮะ
ครับ
สกุลิมนู้น นะครับ
อืม
ก็จะมีชายล่างใหม่นะฮะ
ครับ
มี roll bar นะครับ มีบันได
อืม
นะฮะ
ครับ
ล้อแล้วก็คิ้วขอบล้อนะฮะซึ่งเป็นอ c เซสซอรี่โรงงานเหมือนกัน
ครับ
นะครับนะฮะ
นะฮะก็ถือว่าก็โอเคนะครับมาที่รถอย่างโตโยต้าก็ยังมีรุ่นนะเงียบ
หงอยๆครับ <laughs> หงอยๆนิดนึงนะฮะโตโยต้าไม่
นะเงียบยังไงไม่รู้นะ
เรียกครับจะเป็นรถขายนะฮะ
แต่ก็ขายส่วนใหญ่
ฮะ
ครับ
ตัวที่ เอาไว้โชว์นิดนึงแต่ดันเอาไปหลบไว้ข้างหลังนะฮะ
อืม
ก็คือ ตัว Cross
ครับ
นะฮะ
ครับ
Cross ตัวที่มี ทูเล่นะฮะอยู่บนหลังคาอะไรเงี้ยครับนะฮะ
ครับผมนะครับก็ดูกันไปนะฮะสำหรับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของรถเก๋งนะฮะก็ Honda ก็ยังคงเป็น City Hatchback อะไรต่างๆที่ออกมาโชว์กันให้สร้างจุดเด่นนะครับมีตัวเอาไปแต่งเป็นรถแข่งก็มี
ใช่ครับครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นสีใหม่ครับ
นะฮะ สีใหม่ด้วยนะ
สีเทา
สีเทาด้วยเพิ่มสีเข้ามานะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
สีเทา ฮอนด้าจะเป็นสีเทาครับ
ครับผมนะครับแล้วก็
แล้วก็ ทาง มินิก็ไม่เลวนะฮะ
อ่า
มินิก็จะหันมากึ่งกึ่งออฟโรดกึ่งกึ่งเป็น
อืม
SUV นะฮะ
อืม
มี rack หลังคา มีชุด หลังคาชุดสัมภาระอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยนะฮะครับ
ครับครับ ครับก็เป็นชุดแต่งที่
แล้วก็มี
เพิ่มความสนใจ
ใช่แล้วก็มี EV
อืม
แต่ว่าอาร์ติเกอร์พังหมดเลย <laughs> นะฮะจอดไว้คันหนึ่งนะฮะ
นะ โอ้
ไม่รู้จะ EV แท้หรือเปล่าครับนะฮะครับ
นะ ครับ แล้วก็ส่วนเบนซ์ BM นะครับก็คงยังเน้นไปเรื่องนี้ฮะ plug-in hybrid นะครับ
ใช่ครับ
รถ plug-in ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ยังคงเน้น
ฮะ ก็
จำหน่ายอยู่
ครับแต่ว่าทางเบนซ์ก็จะมีรถที่ อะไรฮะดันสุดท้ายนะครับ
อืม อืม
อย่าง GLE
อืม
เครื่องดีเซล
ครับ
2,000
ครับ
นะฮะ ก็จอดอยู่ข้างหน้าตัว 300D นะครับ นะฮะเบนซินดีเซล
อืม
2,000
ดีเซล 2,000 นะฮะครับยังไงก็ตามทีก็ยังคงต้อง
ครับ ก็เดี๋ยว ครับก็เดี๋ยว
<laughs> มีการเปิดตัวอะไรกันอยู่
จบงานก็
ครับ
คงจะเอาไปขับ
อ่า
นะครับ
นะฮะก็รอคิวนะฮะเดี๋ยวคุณองอาจเองก็ตามทีก็จะไปไล่ทดสอบมานะครับว่าแล้วก็มารายงาน เผื่อทางรายการคู่แข่งมอเตอริ่งเราด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ทาง นิตยสารนักเลงรถกระบะด้วยนะครับและส่วนรถจักรยานนี้พูดคร่าวๆเกือบจะครบหมดแล้วนะฮะจี๊ปมาด้วยจี๊ปก็มา
นะ จิ๊
ถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
บเป็นของ เป็นทางการ เป็นทางการนะฮะ
นะครับไม่ใช่ grey market แล้วนะ
เจ้านี้ เล่นขายจี๊ปมา20 ปีนะฮะ
20 ปีแล้วครับ
20 ปีแล้วแล้วก็ตอนแรกก็อยู่ในฐานะเหมือนเกรนะครับเป็นผู้นำเข้า
โอ้ โอ้ครับ ครับ
เป็นผู้นำเข้าอิสระนะฮะ แต่ตอนนี้ เธอได้เป็น อะไร distributor
อื
นะฮะ
ม
ไม่ใช่เป็น dealer
dealer
นะเป็น dealer เป็นทางการ
dealer หรือว่าออโต้ไหล
ก็ประมาณนั้นเอาเท่าไหร่ก็ได้ฮะครับ
<coughs> ก็เหมือนกันแหละเหมือนกันนะครับ นะครับก็จะมีรุ่นโอ้โหพิเศษพิเศษหรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแล้วสำหรับจี๊ปนะณเวลานี้ใช่ไหม
มี Rubicon
โอ้
full option นะฮะช่วง้ยาว
โอ ช่วงยาวที่
5 ล้านกว่าสวยมากครับ
นะฮะที่ grey market ก็เอามาขายกันอยู่นะครับแล้วก็
ใช่ มันอยู่ที่ option ฮะว่าระหว่าง
ว่าจะเลือกระดับไหน
ชุดขับเคลื่อนอะไรต่างๆตัวนี้เต็ม
โอ้โห
นะ5 ล้านกว่า
5 ล้านกว่าครับคุณผู้ชมครับครับคุณผู้ชมครับทีนี้เราก็พูดถึงรถยนต์แล้วนะครับก็คงจะต้องรถจักรยานยนต์บ้างก็มากันครบนะฮะแล้วก็หลากหลายพอสมควรทีเดียวสำหรับสิ่งนักบิดนะฮะบิ๊กไบค์อะไรต่างๆก็ยังคงมีความต้องการอยู่ใช่ไหมตลาดนี้
ครับ ใช่ครับฮะ
นะ
ตลาดครับตลาดยังเดินครับบิ๊กไบค์
ยังไปได้อยู่นะครับก็มาชมกันแล้วกันนะฮะในงานนะครับพูดไม่หมดจริงๆนะฮะถ้าพูดให้หมดนี่ประมาณ3
ครับยังไปได้อยู่
ชั่วโมงได้นะครับงานเนี่ยที่สรุปให้ดูนะฮะให้ฟังเพราะฉะนั้นมาเองก็จะโอเคมากทีนี้มาถึงว่ากันโดยรวมของงานปีนี้กันแล้วกันนะครับแม้ว่าวันนี้เราคุยกันในวันที่เป็นวันสื่อนะฮะแต่ว่าหลายๆท่านก็มองว่า คนที่จะมาในงานเนี่ยส่วนใหญ่จะมาซื้อรถอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะมาดูไอเดียอะไรต่างๆแต่ว่าเขาว่ากันว่ามี 20% เลยทีเดียวนะครับที่ตั้งใจมาดูรถ EV หรือรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น EV เต็มๆจะเป็น EV Hybrid
ไฮบริด ครับ
จะเป็น PHEV หรืออะไรก็ตามทีตรงนี้นะครับ ที่บริษัทรถยนต์ก็เริ่มทยอยออกมาเนี่ย คุณอาคิดไงครับสำหรับตรงนี้ที่ยัง แบบมีความนิยม อยู่คือความต้องไม่ความสนใจความสนใจ
ที่ ความสนใจของ ผู้ใช้รถ
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับ
มันมาจากหลายสาเหตุนะครับก็คือ นอกจากทางบริษัทรถยนต์
ครับ
นะฮะ
ครับ
จะตีฆ้อง นะฮะพร้อมกับนำ
ว่า ตอนนี้มันประหยัดจริงนะแล้วก็พร้อมแล้วสำหรับไปใช้งาน
ใช่ฮะพร้อมกับนำ
ในชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้
พร้อมกับนำตัวใหม่ๆนะฮะเข้ามาแทรก
ครับ ครับ
นะฮะ เกือบทุก segment
อืม
นะครับ แต่ว่า ขณะเดียวกันทางภาครัฐ
อืม
นะฮะก็ นะฮะ อะไรเขาเรียกว่ามีการนำเสนอนะฮะว่ามีเกิดการร่วมมือระหว่างบริษัทรถยนต์ระหว่างการไฟฟ้านครหลวง
อืม อืมมีค่ายใหญ่เอกชน
นะฮะ ในเรื่องที่จะตั้ง
มาลงทุนละ ศูนย์เติมไฟศูนย์จ่ายไฟศูนย์เติมไฟแล้วกัน
จุดเติมจุด จุดเติมไฟ
นะครับ
จุดเสียบปลั๊ก
ครับ เสียบปลั๊ก
นะครับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้
นะครับ
ผู้ใช้รถนะฮะเริ่มเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอนะครับ
มันจะมาแล้วเหรอเทรนด์นี้
มันจะมาแล้วเหรอ รถไฟฟ้าจะมาได้แล้วเหรอนะครับ
มาแล้วหรืออย่างนี้เราก็ประหยัดกันแล้วดินะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ก็ยังขอยืนยันนะครับ ใน ฐานะที่อะไรฮะ คนเขาจะหาว่าผมคน
ขวางโลก
ขวางโลกนะฮะแก่
โลเทค เฮ้ย
โบราณ
อันนี้ธรรมดาธรรมดาธรรมดาใครก็ต้องแข่งครับ
นะ ฮะโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮะ
ครับ ครับ
คือมันไม่ง่ายหรอกครับ
อืม
นะฮะ ไฟฟ้า ยังแทบไม่พอใช้
ในบ้านเรา
นะฮะไฟฟ้าเรายังต้องซื้อจากลาวโอเคครับว่าลาวเขาจะทำตัวเป็นฮับแบตเตอรี่
อืม ครับ
ของ อาเซียอาคเนย์
ครับ
นะครับ
ครับ
นะแต่ว่ามันก็แค่ทางลาวเขาจะทำเขื่อน ใหม่อยู่เขื่อนหนึ่งนะฮะแถวเมืองเลย
ครับ
นะฮะก็มีเสียงมีกลุ่มค้าจาก NGO เมืองไทยเข้าไป
อืม
นะฮะ
อืม
ว่ามันมีผล
อืม
นะในเรื่องแม่น้ำโขงอะไรต่างๆนะฮะทางลาวจะสร้างเองก็ชัก
ครับครับ
ประดักประเดิดนะฮะเริ่มมีการต่อต้านนะฮะ
อืม อืม
ขณะที่ การที่จะสร้างไฟฟ้าใหม่ในเมืองไทย
อืม
นะฮะต่อต้าน 100%
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชีวมวลจะเป็นขยะจะเป็น
อืม
ถ่านหิน
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่งจะเป็นนิวเคลียร์ นะฮะก็โดนแอนตี้
อืม
ตลอด
อืม
นะฮะแล้วคุณจะเอาไฟที่ไหนมา ให้เสียบปลั๊กกัน
อืม
นะฮะถ้าเผื่อ รถทั้งหมดนะฮะที่จะออกมาใหม่นะฮะเสียบปลั๊กหมดนะครับ
อืม
คิดดูครับว่า ช่วง
6 โมง
3 ทุ่ม
6 โมงเย็นเอา
6 โมงเย็นไม่เท่าไหร่นะพอรถจะไม่
2 ทุ่ม 3 ทุ่มกลับบ้านแล้ว
2-3 ทุ่มกลับบ้านแล้วนี่แหละครับ
กลับบ้านแล้ว
ไฟมันจะวูบขนาดไหน นะครับ
ถ้าชาร์จพร้อมกันเติมพร้อมกันเนี่ยนะ
ครับ
นะครับก็
และ
ต้องดูกัน
ต้องดูนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือ ในการติดตั้งระบบ
ครับ
นะครับจะต้องแยกเอกเทศ
ครับ
นะครับนะฮะปลั๊กนะฮะที่จาก ตัวเบรกเกอร์นะฮะจะต้องมาหา
ครับ
ปลั๊กชาร์จตรงนี้เลย
ไอตัวเฟสก็ต้องเพิ่ม
นะครับ อย่าไปพ่วงกับนู่นนี่นี่นั่นนะครับ
นะฮะ ครับ
บ้านอย่างน้อยจะต้อง อะไรฮะ45 แอมป์3 เฟส
อืม อืมฮึ
นะฮะไฟ3สาย
ครับ
นะฮะต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
ไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนครับ
ลองพิจารณาดูนะฮะอันนี้เราไม่เชื่อว่าจะมา ขัดคอหรือว่าขัดใจสำหรับหลายท่านเอ้ยตั้งใจมุ่งมาเลย จะมาดูเนี่ยนะฮะรถพลังงานใหม่ๆอย่างพลังงาน EV พลังงานไฟฟ้าอะไรต่างๆ plug-in hybrid ต่างๆทำความเข้าใจกันก่อนเตรียมพร้อมดูก่อนถามตัวเองก่อนว่าพร้อมแล้วหรือยังนะครับที่จะใช้รถแบบนี้ประเภทนี้นะครับในชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไปนะครับอันนี้ถ้าเงินของคุณเราไปห้ามไม่ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คุณก็ต้องซื้อไปจะคิดว่าจะใช้ไว้2-3 ปีขายใคร
ก็ดูเชิงต่อฮะดีที่สุด
ขายใคร ดูเชิงต่ออะไรแบบนี้
ดูเชิงไปดีครับนะฮะดีที่สุดนะฮะ
นะครับแล้วก็ พอพร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็อันนี้แล้วแต่นะครับอ่ะฮะก็คงจะต้องขอขอบพระคุณครับคุณองอาจ จรุงศรีนะครับบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะนะครับวิทยากรของเราครับมาให้ไอเดียนะครับมาสรุปให้ดูให้ชมกันนะครับว่างาน Motor Show ปีนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะฝากไว้ยังพอมีเวลานะครับมากันครับตั้งแต่ 24 มีนาคมนะครับถึง 4 เมษายนนะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับบางทีมาเจอกันวันต่อๆไปอาจจะเดินชนเดินผ่านกันคุยกันก็ทักทายกันบ้างนะฮะบอกว่าคุณองอาจอาจจะมากันอีกหลายวันทีเดียวที่นี่นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณองอาจครับ
ครับครับ